สายลับวัยเกษียณ Hook in medias res ฉากเปิดด้วยภาพมุมสูงของกรุงเทพยามค่ำคืน เสียงฝนตกพรำๆ กล้องซูมไปยังอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่งที่ไฟในห้องเปิดสลัวๆ ในห้อง สามัคคีป้าดา หญิงไทยวัย 60 ปี หน้าตาใจดี แต่แววตาเฉียบคม นั่งอยู่หน้าโน้ตบุ๊ก หน้าจอขึ้นข้อความบัญชีของคุณถูกระงับกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ด่วน สามัคคีเธอขมวดคิ้ว มองไปยังโทรศัพท์ที่มีสายเข้าศูนย์บริการลูกค้า สามัคคีป้าดาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับ แต่แทนที่จะตกใจ เธอกลับยิ้มมุมปาก ตัดไปที่เสียงปลายสาย เสียงชายหนุ่มหล่อ น่าเชื่อถือ คุณป้าครับบัญชีธนาคารของคุณกำลังถูกแฮ็ก เราต้องการแอปของคุณด่วน ซูมเข้าที่หน้าป้าดา เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดช้าๆ ชัดๆ อีหนูป้าเล่นเกมนี้มาก่อนที่พวกเอ็งจะเกิดอีกนะ ย้อนอดีตไป เมื่อ 30 ปีก่อนป้าดา เคยเป็นเจ้าหน้าที่สายลับด้านอาชญากรรมไซเบอร์ของรัฐบาล สามัคคีเธอเคยจับแก๊งมิจฉาชีพมาแล้วหลายราย แต่สุดท้ายเธอก็เกษียณไปใช้ชีวิตสงบสงบสามัคคีแต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่า เกมนี้ยังไม่จบ